ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนตุลาคมนะ อ่า เราเลือกไพ่ก่อนนะ อาจารย์ก็ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกเก่าทุกคนนะ ที่ติดตามชมคลิปของอาจารย์มาตลอดทั้งช่องเก่าแล้วก็ช่องใหม่นี้นะคะ อ่า เราดูกันซิ อ่า ไพ่ใบแรกของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะได้เศียรของพระพรหมธาดานะคะ ใบที่สองเป็นพระแม่อุมา ใบที่สามเป็นพระฤาษีกาลายาโกะ โอ้ ทำไมโชคดีแบบนี้ล่ะ อืม คนวันศุกร์นะ ได้ไพ่เศียรร้อยแปดทั้งสามใบนี้นะ ถือว่าโชคดีนะ ยังมีกินมีใช้ไปได้นะคะ ถ้าถามเรื่องงานเรื่องเงินนี่ก็ยังไปได้แบบเรื่อยๆนะบางคนอาจจะแบบเบื่อชีวิตตัวเองด้วยซ้ำนะว่าทำไมมันต้องวนลูปอยู่แบบนี้อะไรเงี้ย แต่มันทำให้เราแบบ เอ่อ ไม่เครียด ไม่วิตกกังวล สุขภาพเราก็ไม่แย่เหมือน เหมือนคนวันอื่นอ่ะ <coughs> คนวันอื่นเขาเครียดนะ ยิ่งวันพฤหัสยิ่งมีแต่ปัญหานะ แต่คนเกิดวันศุกร์นี่ดูแฮปปี้ สวดมนต์นั่งสมาธิก็ยังทำได้นะคะ ยังอยู่ได้นะ <coughs> หน้าที่การงานตรงนี้ก็ยังไปได้อยู่นะคะ ยังไม่มีประเด็นยังไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ <coughs> แล้วก็ขอให้ทุกคนนะ พยายามสวดมนต์นะคะ สวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนิดนึงนะ แล้วพยายามลุกขึ้นไปใส่บาตรนะ <coughs> กลางคืนให้คนมาสุขสวดมนต์มากๆนะ ให้จิตอยู่กับตัวนะคะ นอกนั้นเนี่ย ไพ่เนี่ยมันบ่งบอกว่าทั้งหน้าที่การงาน แล้วก็บุคคลรอบข้างของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยดีอยู่แล้ว ยกเว้นมีมีบางคนบางเรื่องที่มีปัญหากระจุกกระจิกกันนะอาจารย์ไม่พูดถึงนะคะ แต่เนี้ยดูแล้วในส่วนเรื่องการงานเรื่องครอบครัวก็ยังไปได้นะคะ ในส่วนเรื่องความรักก็ยัง ไปได้สมัครสมานสามัคคีก็มีกินมีใช้ถึงเราจะมีน้อยเราก็ใช้น้อยเรามีมากเราก็ใช้มากตามอัตภาพครอบครัวของเรานะคะ ดูจากไพ่สามใบเนี้ย ดีหมดเลยนะ เอ่อคุณอาจจะได้ไปร่วมงานบุญอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ไปนะ ถ้าได้ไปก็ไปเลยนะคะ นะ อาจจะได้ <coughs> ร่วมงานบุญงานประเพณีอะไรต่างๆนี้นะคะ การเดินทางของคนที่เกิดวันศุกร์อะไรไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ทุกอย่างราบรื่นหมดนะ ถ้าดูจากไพ่เศียรร้อยแปดที่ขึ้นมา มีให้เน้นสวดมนต์ อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้เท่านั้นนะคะ เรื่องสุขภาพเรื่องปัญหาอะไรในไพ่นี้ยังไม่ขึ้นนะ ยกเว้นในบางดวงที่จะเป็น เพราะว่านี้อาจารย์ดูโดยรวมนะ ไม่ได้เอาไม่ได้เอาดวงของใครมาดูโดยเฉพาะนะคะ นี่พูดรวมๆ แต่ถ้าใครอยากจะดูอยากจะเจาะพื้นดวงจริงๆ ก็ให้ติดต่อน้องแอดมินมานะคะ ถ้าบุญสัมพันธ์กันก็คืออาจารย์จะช่วยจะดูให้ทุกคนแนะนำให้ทุกคน แต่ถ้าบุญไม่สัมพันธ์กันอาจารย์ต้องขอขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ด้วยเวลาหรืออะไรต่างๆนานาที่มัน ไม่สามารถจูนเงินได้เนาะ อาจจะเป็นเหตุบางประการอะไรก็ตามแต่นะ อืม เออมีอยากเตือนอย่างเดียวคนวันศุกร์ให้งดการเดินทางทางน้ำเท่านั้นนะคะ นอกนอกนั้นจะไปได้หมดเลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ เรื่องเงินเรื่องทองก็ยังดียังโอเคอยู่นะคะ ยังไปได้เรื่อยๆนะ ไม่มีปัญหาอะไรน่ากลัวนะคะ อ่าอาจารย์ก็ขอฝากคลิปของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะ ยังไงชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์นิดนึงนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ชมได้ฟังก่อนใครนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ